มีน้องๆถามมานะคะว่ามีเซลลูไลท์ที่ต้นขา โดยเฉพาะต้นขาด้านหลังใครเป็นยกมือขึ้น ฟังคลิปนี้ให้จบนะคะ เซลลูไลท์นะคะเกิดจากการสะสมของไขมัน แล้วสิ่งหนึ่งที่คนที่มีเซลลูไลท์เยอะๆนะ กินไม่ถึงกินไม่พอก็คือน้ำเปล่านะคะ ถ้าเรากินน้ำเปล่าให้ถึงกินน้ำเปล่าให้พอนะคะ มันจะช่วยกระบวนการเผาผลาญในร่างกาย แล้วเวลาที่เราเผาผลาญนะคะ ร่วมกับนะคะควบคุมอาหารนะให้เพียงพอกินน้ำถ้าเป็นผู้หญิง สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กินให้ได้ ผู้ชาย สาม ลิตร แต่ถ้าเกิดเราเริ่มต้นนะ ลอง step ไปเรื่อยว่าวันหนึ่งอย่างน้อยกินได้ หนึ่ง ลิตร หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก step ไปเรื่อยๆ จนกินให้ได้เกือบ สาม ลิตรนะคะ ถ้าเรากินน้ำเปล่าเนี่ยให้ได้มากพอเนี่ยเซลลูไลท์ของเราเนี่ยจะค่อยๆหายไปนะ เป็นสิ่งที่หลายคนคิดไม่ถึงนะคะ พี่วีบอกได้เลยใครมีเซลลูไลท์เยอะๆ กินน้ำเปล่าให้เยอะๆ ให้เพียงพอ เทคนิคคือค่อยๆจิบทีละหน่อยนะจ๊ะ ไม่ใช่ซัดทีเดียวทีละครึ่งลิตรทีละลิตรนะ กินให้ได้ตลอดทั้งวัน แต่ว่าก่อนนอนไม่ควรจะกิน เพราะว่าถ้ากินก่อนนอนจะนอนไม่หลับต้องลุกขึ้นมาฉี่ อันนั้นยิ่งแต่จะทำให้เราอ้วน เพราะว่าถ้าเรานอนไม่พอนะคะ ระบบฮอร์โมนมันก็เพี้ยน ฉะนั้นช่วงกลางวันที่เราใช้ชีวิตปกติดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอนะจ๊ะ